โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Starbound อีกแล้ว นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าแขนผมไม่เป็นอะไรไม่รู้นะครับ ไม่หมุนอยู่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ก็คือจากคราวที่แล้วที่ผมว่าจะหาเนื้อเอเลี่ยนนะครับ ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟ ACTN นะครับ ก็มีคนเขามาบอกวิธีการหาเนื้อมาให้ละ โอเคนะครับ ก็คือผมต้องใช้ธนูในการเอาเนื้อนะครับ ไม่ใช่ใช้ดาบสปาร์ตาเข้าไปอะไรแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาครับ No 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 don't kill me please don't no don't fucking kill me bitches ครับเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปไอ้ที่บ้านของผมก่อนนะครับ เพื่อไปเอาโต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับ crafting ครับ อย่าตามมาอย่าตามมา no no แอบแม่งเลยสัตว์ โอเคนะครับอย่างน้อยเราก็รอดอยู่ เดี๋ยว ไอเนี้ยขุดไปเลย โอเค นะครับแล้วก็ทำการรีบเข้าบ้านด่วนๆเลย นะครับ แล้วก็เข้าบ้าน เข้าบ้าน แล้วก็ไปที่โต๊ะครับ เดี๋ยวเราก็ดูก่อนนะครับว่าไอธนูเนี่ยมันใช้อะไรทำ นะครับไปเล่นเสียที่อะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวแล้วธนูมันจะ craft ยังไงอันนี้อ๋อ ไหนดูสิโอ้แม่งมี pickaxe อะไรครบถ้วนเลยอ๋อเนี่ย hunting bow ก็จะใช้ ไฟเบอร์กับอันอ๋อโอเค plant fiber นะครับเราก็ต้องไปหาไอ้ไฟเบอร์ของไอ้พืชก่อนนะครับ แล้วปัญหาก็คือหาไงวะ แล้วก็สงสัยต้องขุดหญ้าไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจเว้ย อันนี้ไม่มีอันนี้ ไฟเบอร์ วิธีการ craft plant fiber อันนี้น่าจะเป็นแค่ของตกแต่งธรรมดา แต่ว่าเราต้องไปหาวิธีการเอ้ยเดี๋ยวไอเนี้ยอ๋อไอ้นี่เปล่าเดี๋ยวขอลองขุดดิลองขุดดิ นี่เปล่านี่เปล่า เอ้ยหรือว่าไอ้ ใยนั่นเนาะ เดี๋ยวลองกดลงไปดิ กดตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่า เดี๋ยว ดูที่ ปึ๊บโอเคเข้าได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเอเลี่ยน โอเคเดี๋ยวก็ทำการมานั่งขุดไอ้นี่อีก โอเคนะครับก็ <coughs> ขุดแล้วดิโอ เดี๋ยวเราต้องรีบทำการขุดครับก่อนที่เอเลี่ยนมันจะมองเห็นวิ่งวิ่งวิ่งขุดไปวิ่งไปขุดไป เนี่ยไอ้นี่เหรอ ลองขุดดิ มันขุดนานจังวะ อันนี้น่าจะเป็น Y ไม่ใช่ plant fiber นะแต่ลองดูก่อนละกันผมก็ไม่รู้ โอ้มันขุดนานพอสมควรเลยนะเนี่ยอันนี้ เนี่ยได้ plant fiber แล้วโอ้โห อ๋อเนี่ยในถ้ำมันจะมี plant fiber เยอะโอเคเข้าใจละ นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องสงสัยเราก็ต้องไปผมต้องไฟอะครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราตายแน่นอน นะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราหาต้นไม้ที่มันตัดง่ายง่ายๆหน่อยดีกว่า นะครับเดี๋ยวเรายังไม่อยากนอนตอนนี้นะครับอ๋อเอาใช้เต็นท์เดี๋ยวช่างมันเถอะขอนอนเถอะไม่ไหวว่า regen เลือดขอ regen หน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคเนี่ยไม่ต้องละเดี๋ยวเอาตัดแม่งต้นนี้เลย มันน่าจะมี craft ชุดเกราะด้วยเนี่ยอยากให้มันมี เดี๋ยวเราก็ทำการตัดไอ้ไม้เนี่ยธรรมดาเอาตัดไม้แบบที่ไม่ craft เราต้องเอาไปใช้ในการ craft ธนูแล้วก็เอาไปยิงเอเลี่ยนเราจะได้เนื้อออกมาแล้วก็ไป ทำอาหารโอ้โหรับโจโจโจรับเอกรับเอกโจโจถุย เดี๋ยว ขอทำการโอ้ไม้ล้มโอเคโอ้รวยแล้วโอ้โคตรตำรวยโอ้ โหแล้วเสียงมันปึ๊กปึ๊กอะไรเนี่ยจะบอกแล้วเปิดช่างแม่งสงสัยผมเปิดการีน่าทิ้งไว้ก็ช่างมันแล้วกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราได้เอ๊ะตัว craft เราต้องเข้าไปเอาตัว craft เอ๊ะไม่ใช่เข้าไปเอาเข้าไป craft ของผู้ผิด นะครับแล้วก็ใช้โต๊ะ craft ในการ craft ธนูเดี๋ยวไอ้ธนูเดี๋ยวอุปกรณ์ hunting bow เนี่ย craft ได้โอเคได้ hunting bow เสร็จแล้วแล้วเราต้องใช้ลูกธนูเปล่าวะ ลืมคิดเลยเดี๋ยวต้องใช้ลูกธนูบอกเดี๋ยวขอลองนะขอลอง ต้องใช้จริงด้วย เราต้องใช้ลูกธนู เราต้องใช้ลูกธนูใช่ไหมโอเค แล้วคำถามคือลูกธนูมัน craft อะไรด้วยอะไรเนี่ยอ๋อ ว่าจะได เนี่ยอุปกรณ์ อันนี้ stone pickaxe iron ธนูโดยที่ธนูก็จะใช้ iron lever แบบว่าเดี๋ยว แบบว่ามันต้อง มีอะไรที่สร้างธนูได้เอ้ลูกธนูได้ดิแก คิดก่อนขอคิดแป๊บนึง เดี๋ยวมีอะไรเปิดดูได้ไหมเนี่ย เอา human journey begin นี่ว่าเดี๋ยว leave selected อันนี้มันไดอารี่หรือไงวะ โอ้ไม่ใช่ quest เดี๋ยวเอากระเป๋าที่มันเป็น quest จริงๆดีกว่าไม่ใช่นี่เดี๋ยวเนี่ย Make a bow and cook it kill a monster with a bow ก็ต้อง เราก็ต้อง ฆ่ามอนด้วยธนูแล้วปัญหาคือลูกธนูมึงเอามาจากไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอแคมหน่อยขอแคมหน่อยปรับโอเค ลูกธนูเหรอมันจะต้องมันต้องสร้างได้ดีเนี่ยแบบว่ามันต้องสร้างได้เพราะเนี่ยมันง้างได้แบบว่าต้องมีลูกธนูแล้วอะไรเป็นกระสุนวะ น่าคิดไว้เดี๋ยวแล้วปิกาจูปิกาจูปิกาจูเดี๋ยว เอา Writing and making use of various metal หรือว่าเดี๋ยวลองกลับขึ้นไปที่ยานดูดีไหมเนี่ย สงสัยเราต้อง <coughs> เดี๋ยวลอง craft ไอ้นี่ดีกว่าไหมเนี่ยไอ้ เนี่ยเราต้องใช้อะไรวะเนี่ย อ๋อ iron anvil ด้วย มันต้องมีวิธี craft ที่มันง่ายกว่านี้ดิ bandage ไม่ใช่แต่ wood table เดี๋ยว wooden door เดี๋ยวมันต้องอยู่ในแถวนี้ดิเนี่ย wooden crafting table ยาน spinner advanced spinning yarn from wool wooden cooking table pickaxe ไม่ใช่ ตัวนะเอ๊ะ stone pickaxe ลอง ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวนะ เราต้องขอคิดก่อนนะครับว่า craft ธนูยังไงเราต้องค่อยๆคิด ลองขึ้นไปก่อนปึ๊บโอเค เดี๋ยวมันมีอะไรอยู่ในนี้เดี๋ยวอันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยว ไม่มีอะไรนี่เดี๋ยว อันนี้ fuel ไม่มี มันจะ craft ยังไงวะเนี่ยโอ้ interesting bitches ว้า วาก สงสัยต้องใช้อะไรวะเนี่ยโอ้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  เอ้ยเอ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่อย่าเพิ่งรออย่าเพิ่งตามมา อย่าเพิ่งตามมาก็บอก ตายอีกแล้ว สงสัยเดี๋ยวผมต้องไปลอง search ในเว็บดูแล้วว่าเอาธนูมายังไงนะครับเดี๋ยวก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอกลับจะกลับมาแป๊บเดียวนะครับหลังจากเกิดร่างเดี๋ยวผมก็จะไปแคมป์ที่ในบ้านก่อน นะครับกลับบ้านก่อน <coughs> นะ ออฟาชิบิเดี๋ยวมัน ต้องอยากยิงธนูได้ เอ๊ะอ๋อเอ้ยไม่ต้องนี่ไม่ต้องยิงธนูอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้น้องไม่ยิงไปชิบหาย เชี่ยเราตื้อเราตื้อเชี่ยเราตื้อเราตื้อเราตื้อชิบหายแล้วไงน้องไปปล่อยไฟละมึงเล่นอะไรฮะตบแม่งเลยโอเค นะเข้าใจละว่าเอายิงธนูยังไงโอ้แม่งมาไรเดอร์ ดราก้อนบอลฟอร์เดอร์เอ้ยไม่ยิงโอ้ยยิงโดนยิงโดนด้วยโอ้โยโรคลาส โอ้ชิตเอ้ยมึงออกไปไกลๆออกไปไกลๆออกไปเอ้ย เดี๋ยวใช้ดาบฆ่าแล้วก็บิน โอเคได้มา25พิกเซล โอเคนะครับเดี๋ยวก็ต้องตามหาเอเลี่ยนนะครับตอนนี้ก็ถึงปฏิบัติการตามหาเอเลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ก็เอเจนต์47ก็ตามหาเอเลี่ยนเอ๊ะเนี่ย แคมแม่งเอ๊ะไม่ขึ้นได้เลย เอ๊ะ เอากำไม่ได้เนื้อ แต่เดี๋ยวเราต้องไปหาเอเลี่ยนตัวอื่นละ เอ้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอามานี่มานี่มานี่นี่มาดิเด้ เอ้ย นี่ไงได้ leather โอ้ไม่ใช่ alien meat ดิกรรม ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวอื่นหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันใช่มีเปล่าวะมันไม่น่าใช่มีนะอันนี้น่าจะเป็นแค่ธรรมดา นะครับเดี๋ยวก็ลองดูก่อนละกันลองผิดลองถูกผมก็ไม่รู้อะ เอา leather แล้วก็เอาเชื้อเพลิง อ๋อเชื้อเพลิงมันไม่ต้องก็ได้เดี๋ยว แล้วคำถามคือเราต้องใช้เอเลี่ยนตัวไหนวะที่มันจะอันนี้วะ น่าคำถามว่าไม่รู้อะ คิดยากว่ะ แต่อย่างแรกเดี๋ยวผมขอปักทอสก่อนแล้วกันไม่ไหว โอเค นะแล้วก็เดี๋ยว คิดไม่ออกว่าเดี๋ยวมันจะเอาเอเลี่ยนตัวไหนวะที่มันจะใช้ไอ้นี่ได้วะ ใช้เป็นมีดได้วะ เดี๋ยวโอเค ปักทอสก่อน โอเคเขายังช่วยเยอะเลย แต่ว่าปัญหาคือแม่งเดี๋ยว ไอ alien meat เนี่ยจะหายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาสงสัยเราต้องไปหาเอเลี่ยนละ เราขึ้นเราเดี๋ยวเราลองขึ้นไปที่ยานอวกาศก่อนแล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมานั่งที่ Splinter Cell เดี๋ยว ปึ๊บธนูโอเค ตอนนี้เราอยู่อะไรวะเนี่ยเราอยู่อันนี้ใช่ไหมเราถ้าเราจะโกไปได้บอกว่าไม่ได้อ๋อไม่ได้ navigation อ๋อ มันคืออะไรอะ ปิ้วอ๋อเราไปอีกดาวหนึ่งได้ด้วยเข้าใจละ jumping รอแป๊บนึงแล้ว fuel แม่งสูงแล้วมันขับไปได้ไงวะอยากรู้อย่างหนึ่ง นานไหมเนี่ยแม่ง แม่งคำสั่งอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวกดคอแล้ว กดเล่นเลยจ้ะ แต่ว่า อ๋อหรือว่านี้อ๋อ แปลว่านี้ไม่น่าไกลนะมั้งคิดว่า ก็เลยมันก็เลยไปได้ นะครับ จะลงจอ Initialization System โอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วณจุดนี้ เราถึงดวงดาวที่เราไม่เคยเจอมาแล้วโอเคเราอย่าไปคิดอะไรมากอันนี้ปิดไปเลย ครับเดี๋ยวก็ทำการลงไปครับปึ๊บ แดนที่ไม่เคยเจออ้าวกำเอามันก็อันเดิมนี่ เอาโอมเอ้ยหรือว่าเดี๋ยวนะ มันก็อันเดิมนี่หว่าแล้วจะไปทำไมวะเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราไปแม่งอันเดิมโอ้ แม่เจ้าเดี๋ยวเราต้องตามหาเอเลี่ยนเดี๋ยวเราลองวิ่งไปทางนี้ดูแล้วกัน นะ เดี๋ยวอันนี้มันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเราแต่ว่าเราต้องต่อบล็อกทีละบล็อกขึ้นไปเลยนะ วิธีต่อบล็อกแบบเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยมันคืออะไรอะมันคืออะไรอะ อ๋อนี่ dungeon หรือเปล่าวะ เอออาจจะใช่เลย อ๋อเราอาจจะเป็น dungeon มั้งงั้นเราอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเลย เอ๊ะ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  เอ๊ะแม่งเร็งเราอะ โอ้ไม่จริงได้โอ้โห มึงนะมึงแม่ง เออจะฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ก่อน โอเค นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการ ไปหาเนื้อดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือปฏิบัติการตามล่าหาเนื้อซอมบี้นะครับเอ้ยไม่ใช่เนื้อซอมบี้เนื้อเอเลี่ยน นะครับเดี๋ยวเราต้องทำการกระโดดขึ้นไปก่อนเดี๋ยว ทำไมไม่รู้สึกไม่ตามล่าหายากอย่างวะ ได้มาก็เป็น leather มันไม่ใช่ meat แต่ขออ่าน quest log อีกทีหนึ่งได้ปะ ครับว่า cook alien meat obtain some alien meat by killing a monster with a bow and cook it obtaining some monster แปลว่ามันอาจจะมีโอกาส drop ที่น้อยก็ได้มั้งก็ไม่แน่ใจแฮะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน มากระโดดมาละมึงมานี่ แป๊บนึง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  โอเค ต่อไปเราก็ทำการแคมป์นะครับผมรู้ว่าผมมั่นใจว่ามันกระโดดไม่ถึงแน่นอน นี่เห็นไหมบอกแล้วมันกระโดดไม่ถึงหรอกโอ้โห ดูเขาเรียกการแคมป์ครับ เอ้ยอันนี้ไม่อาจจะถึงเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง เดี๋ยวไม่ยิงแล้วก็ยิงไม่โดนเอ้ยไม่ถึงดิโอ้ ฟากแดชีสเดี๋ยว สปาตันแม่งเลยเดี๋ยวตันแม่งเลย เออ ได้พิกเซลมา10แล้วก็ตาย โอเค นะครับคลิปนี้ก็คงจะหาแค่เนื้อ <laughs> อย่างเดียว นะครับในส่วนของคลิปนี้ นะครับมาเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยว กลับปุ๊บโอเค มาเดี๋ยวธนูโอเค เมาส์ซ้าย เฮ้ยไอ้นกเวน เฮ้ยโอ้โหแม่งสตันเลยกู แค่สู้กับมอดแม่งติโอ้ เมื่อไหร่จะตาย เอาแล้วไม่ drop ด้วยนะ โอ้แม่เจ้า สงสัยเราต้องไปนอนอีกเราต้องไปโอ้ ทำไมตายบ่อยยังวะ โอ้ แม่เจ้า ทางเกมนี้แม่งก็เล่นยากพอสมควรนะครับ สำหรับคนที่แม่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวทำการเราต้องทำการหาตามล่าไอ้พวกมอนพวกนั้นผมมั่นใจว่ามันต้องหาได้ดีเดี๋ยว แต่ถ้างานขวามันไม่มีอะไรงานซ้ายยิงลูกธนูโอเคเข้าใจละ เอ๊ะไอ้นี้บอกเดี๋ยว เอ้ยไม่จะมา อยู่นิ่งๆได้ไหมโอ้ไม่ อยู่นิ่งๆดิ โอ้ มึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆได้ยินไหมเขาว่าอยู่นิ่งๆรู้จักไหมเขาอยู่นิ่งๆเอ๊ะได้แล้ววะเลเทอร์โอ้เนื้อหนังอีกแล้วไม่ใช่เนื้อมัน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 ไม่ใช่ มันไม่ใช่เนื้อ เนื้อมันไม่ใช่เนื้อ เอ๊ะมาเด้อโด เอาไม่ เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ใช่เนื้อเข้าใจไหมเอาเนื้อมาให้กู เอาเนื้อมาให้กูเอาเนื้อมาเอากำ เอาเนื้อ เอาเนื้อมา ไม่ว่าวตลอดเลย ว่าวตลอด ไม่พยายามจะจับ เฮ้ยได้แล้ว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 เย้ โอ้แม่เจ้าโอ้เล่นยากพอสมควรนะครับก็ต้องทนหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว เอ้ยชิบหายชิบหายเราไปตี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 โทษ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 ขอโทษครับขอโทษครับเตียวผิดไปแล้วโอเค แต่ทำอาหารแป๊บนึง ใส่เข้าไปครับแล้วก็กดคุกเข้าไป โอเคได้แล้วนะครับสำเร็จ quest แล้วโอ้เดี๋ยวขอดู quest อันหนึ่งก่อนว่ามันทำอะไร นะครับ It's time to craft a furnace. You need obtain some cobblestone to a campfire and some cook. โอเคเข้าใจแล้วเราก็ต้องไปหา cobblestone ใช่ไหม แล้ววิธีการ craft furnace ก็ แต่อันนี้เราไม่ควร craft นะครับเดี๋ยวเราต้องดูอุปกรณ์ก่อนว่า furnace มันอยู่ไหน เนี่ย stone furnace stone furnace จะใช้ campfire 1กับ cobblestone ทั้งหมด25เราก็ไปขุดมาง่ายๆครับไม่ยากอันนี้ นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแค่2 quest นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจจริงๆกับคอนเซปต์ของเกมนี้ นะครับก็เดี๋ยว ก็ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆไปครับเดี๋ยวก็ได้เอง นะครับเดี๋ยวก็ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค มา cobblestone 7เดี๋ยวทำการขุดครับ ปึ๊บโอเค ตอนนี้ครบยังว่า cobblestone โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ cobblestone ทั้งหมด18อันแล้วก็เหลืออีกแค่นิดเดียวครับ ก็จะเป็น25อันแล้ว นะครับ ปึ๊บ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 เอ้ย เนี่ยเดี๋ยว ขุดเอาขุดแม่งแบบนี้เลยแล้วกัน วิธีการขุดแบบแนวๆครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ครับก็ได้แล้วนะครับได้แล้วเนี่ยได้ปึ๊บโอเค6นะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็น25เป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปขุดแคมป์ไฟออกมาอย่างแรกเลยอย่างแรกโอ้ เฮ้ย กูจะจบคลิปอยู่แล้วมึงมาฆ่ากูทำไม โอ้ย เซนเซอร์ โอเค นะครับเดี๋ยวก็ลงกลับไปนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรีบเกียร์ติดเกียร์หมาไปนะครับกิจกรรมติดเกียร์หมาครับวิ่งเข้าไปวิ่งติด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 มาเลยมาเลยมาดิมาดิ มาดิ No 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 โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็เผลอไปกดปิดตัวเกม นะครับ ก็เดี๋ยวก็ผมก็จะทำการวิ่งกลับไปจุดเดิมนะครับหลังจากที่ no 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 เมื่อกี้ไปแล้ว นะครับ จึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อเดี๋ยวมันจำได้เปล่าอ๋อไม่ได้โอเค ตัวนี้เป็นมิดโอเค เรารู้ดีนะครับ เราจะไม่ตีมันอีกแล้ว นะครับ แล้วก็กระโดดไปปึ๊บไปเอา อันนี้ไอจะเอา ถึงด้วยอันนี้เดี๋ยว อันนี้กดเอา ปึ๊บโอเค ได้แคมป์ไฟมาแล้วนะครับ ก็ทำการเข้าประตูปิดประตูปึ๊บโอเค แล้วก็ทำการ craft ไอ ตัว stone furnace โอเคทำการ craft แล้วก็จะสำเร็จ quest แล้วก็ accept ได้ furnace มาแล้ว แล้วก็ obtain 2 iron and smelt it in a furnace to obtain a iron bar นะครับ เราก็ต้องไปหา iron นะครับ แต่ก็คลิปนี้ก็ขอจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะอาจจะยาวเกินไปนะครับ เพราะผมเสียเวลากับการตามล่าเนื้อ monster เยอะมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่า ตอนต่อไปอยากเห็นอะไรในผม เอ๊ะตอนต่อไปเนี่ยอยากเห็นอะไรบ้างนะครับ อยากให้ผมสำเร็จ quest สักเท่าไหร่ แต่ว่าอย่าเยอะเกิน เพราะดูสภาพสิครับ ผมสำเร็จคลิปละ2 quest เองนะครับ ก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ